ดูพระเครื่องแบบวิทยาศาสตร์เต็มๆเนี่ยดูอย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้เห็นภาพกัน ยกตัวอย่างพระเนื้อดินสี่ สี่วัดสี่กุนะดูไม่เหมือนกันนะพระเนื้อดินสี่กุดูไม่เหมือนกัน นะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเอาแบบเข้าใจคร่าวๆแล้วกันแต่ว่าได้ความรู้ลึกนะอ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างข้างหน้านะครับ มีพระอยู่สี่องค์แล้วกัน พระอยู่สี่องค์เป็นพระแท้วิธีการดูไม่เหมือนกันนะ อ่าไม่เหมือนกันอันนี้คือเมืองสันชัยนาทนะอายุก็ประมาณหกร้อยปี นะเป็นพระเนื้อดินผสมว่าน นะเนื้อดินผสมว่าน พระองค์นี้บรรจุอยู่ในไห นะ พระบรรจุอยู่ในไหเนี่ยผิวพรรณจะเกลี้ยงเก่า นะผิวพรรณจะเกลี้ยงเก่า นี่เกลี้ยงเก่าเลยอยู่ในไหนะอ่าแต่กูมาเนี่ยเป็นถูกพระที่บรรจุอยู่ในไหผิวพรรณจะเกลี้ยงเก่าเป็นพระเนื้อดินกองละเอียดผสมว่านยา นะ เป็นการเผาผ่าน เนี่ยเขาจะเรียกว่าเผาหลังไม่เผาหน้า นะไม่เผาหน้า ความร้อนจะโดนด้านหลัง เห็นไหมสีเนี่ยจะทะลุขึ้นมาด้านหน้าด้านหน้าไม่โดนเผา นะ เขาจะใช้เผาหลังเพราะเขาจะรักษาน้ำน้ำว่านยาไว้ นะเพื่อรักษาหุ่นพิมพ์รักษาพุทธคุณเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเผาหลังแล้วเรียกว่าเผาผ่าน อ่ะอันนี้เป็นประเภทเผาผ่านเผาเฉพาะหลังไม่ได้เผาหน้า นะจะมีวิธีการดูแบบหนึ่ง เป็นกลุ่มดินละเอียดผสมว่านยา พระองค์นี้เป็นพระกู่เมืองแอมนะอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปีพระองค์นี้แต่กูออกมาก็อยู่ในไห เป็นพระที่ฝังอยู่ในไหนะผิวพรรณจะเกลี้ยงเก่านะ เนื้อดินของพระองค์นี้ นะเป็นกลุ่ม หินขาว นะกลุ่มหินขาวสร้างตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ปี นะครับอ่ะอยู่ในไหเช่นกันเพราะฉะนั้นผิวพรรณจะเกลี้ยงเก่า นะผิวผิวพรรณนะจะเกลี้ยงเก่าอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปี อ่ะเพราะฉะนั้นพระสององค์นี้วิธีการดูจะไม่เหมือนกันละนะครับอ่ะอีกองค์หนึ่งพระกูนาดูลอันนี้กูห้าห้าเพิ่งแตกกูออกมาปีห้าห้า พระองค์นี้อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะพระองค์นี้จมอยู่กับน้ำ นะเป็นกลุ่มหินทราย กองละเอียดจมอยู่กับน้ำนะครับเมื่อจมอยู่กับน้ำเนี่ย เนื้อพระจะมีอาการละลายนะละลายเกิดจากความดันแรงดันของน้ำที่อยู่ในน้ำเพราะน้ำเนี่ยจะมีแรงดัน นะครับส่งผลให้เนื้อพระมีอาการบิดงอ และเนื้อพระจะดูละลายตา นะ อันนี้คือกลุ่มที่สามก็จะดูไม่เหมือนกันละ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มนาดุลมะขามเปียก อ่าองค์นี้องค์นี้ก็คืออยู่หน้าดินเป็นเนื้อมะขามเปียก นะเนื้อมะขามเปียก กับเนื้อหินทรายที่จมอยู่ในน้ำจะดูไม่เหมือนกันละ นะอันนึงอยู่ในน้ำอันนึงอยู่หน้าดินจะดูไม่เหมือนกันละนะโครงสร้างจะต่างกัน เพราะฉะนั้นการดูโครงสร้างของเนื้อดินการดูริ้วรอยธรรมชาติการดูพิมพ์นะการดูคราบทุกอย่างจะต้องเข้าใจโครงสร้างก่อนว่าที่มาที่ไปของพระเนื้อดินเนี่ยในแต่ละสกุลเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร อ่ะ อธิบายยกตัวอย่างเช่นพระองค์นี้อ่ะ พระองค์นี้เนี่ยสร้างด้วยหินขาว นะถูกบรรจุกุ นะอยู่ในไห เมื่อเขาเปิดกูออกมาเนี่ยผิวพรรณ จะสะอาดซ่านเกลี้ยงเก่า นะ พระที่จมอยู่ในไหนะครับฝังอยู่ในไหเนี่ยจะโดนความชื้น นะโดน โดนความชื้นเนี่ยรักษาอุณหภูมิไว้ไว้นะอุณหภูมิเนี่ยภายในไหเนี่ยจะรักษาเนื้อพระผิวพระเอาไว้ทำให้ผิวพระเนื้อพระและพิมพ์พระมีความสมบูรณ์ นะครับเพราะได้ไม่ได้ไปจมอยู่กับดินนะอยู่ในไห เพราะฉะนั้นความชื้นเนี่ยจะรักษาผิวพรรณของพระเอาไว้ทุกอนู นะทุกอนูทุกรายละเอียดของอะตอมนะ อ่าเพราะฉะนั้นการขยายตัวการหดตัวเนี่ย พระที่จมอยู่ในไหเนี่ยนะการขยายตัวเนี่ย เขาเรียกว่า จะขยาย เป็นวงรีหรือขยายเป็นทรงกลม นะการขยายของเนื้อดินจะขยายเป็นวงรีหรือเป็นทรงกลมเขาเรียกว่าขยายรอบตัวเป็นทรงกลม นะทุกทิศทางเป็นทรงกลม อ่าเพราะฉะนั้นการดูพระเนื้อดินที่มีส่วนขยายเป็นทรงกลมเนี่ย เส้นทางของดินเนี่ยมันจะบอกจะบอกลวดลายของรายละเอียดทั้งหมดด้านหน้าและด้านหลังพระที่จมอยู่ในไหนะ แต่ถ้าเป็นพระที่ อยู่กับน้ำ เส้นทางจะต่างกันละเส้นทางของดินจะต่างกันละเส้นทางที่จมอยู่กับน้ำเนี่ย ใต้น้ำเนี่ยมันจะมีแรงดัน นะแรงดันพระองค์นี้จมอยู่ หกเจ็ด เมตรเนี่ยมันจะมีแรงดันของน้ำแรงดันของน้ำจะส่งผลให้ผิวพระเกิดอาการบิดงอ และเกิดความควบแน่น อ่านะเนื้อพระจะแน่นเขาเรียกว่าแน่นฝ่อแน่นฝ่อและมีอาการบิดงอเกิดจากแรงดันของน้ำเนื่องจากพระจมอยู่กับน้ำนะพระจมอยู่ในน้ำเนี่ยระหว่างหกเมตรเจ็ดเมตรเนี่ยนะก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด บาร์ หนึ่งนะครับหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าสิบเมตรนะสิบเมตรเท่ากับสองบาร์นะแรงดันนะเพราะฉะนั้นพระเนื้อดินเนี่ย นะการดูพระเนื้อดินเนี่ย จมอยู่กับน้ำกับอยู่กับไหเนี่ยรายละเอียด เส้นทางของลายดินจะวิ่งไม่เหมือนกันละ วิ่งไม่เหมือนกันละ นะเส้นทาง ของพระที่จมอยู่กับน้ำเส้นทางเนี่ยกระจายไปตามไปตามลายน้ำแต่ พระที่อยู่ในไหเส้นทางของดินเนี่ย นะจะวนเวียนเป็นทรงกลม เพราะฉะนั้นผิวพรรณเนี่ย การโค้งของผิวความแน่นของผิวรายละเอียดของเม็ดดินเนี่ยมันจะวิ่งเป็นทรงกลม แต่ถ้าอยู่กับน้ำมันจะมีร่องรอยวิ่งไปทางน้ำนี่คือการอ่านอายุพระ การรู้ที่มาที่ไปของพระว่าพระนี่ จมอยู่กับอะไรถูกฝังอยู่กับอะไรนะ อ่ะอันนี้คือวิทยาศาสตร์ล้วนๆส่วนพระองค์นี้อยู่หน้าดินพระองค์นี้มีว่านยาผสม เมื่อมีว่านยาผสมจมอยู่กับดินได้รับความชื้นสูงนะครับไม่ได้จมอยู่กับน้ำเพราะฉะนั้นเส้นทางของลายดินเนี่ย เส้นทางของลายดินกับเส้นทางของลายน้ำมันจะต่างกัน มันจะคนละเส้นทางกัน เส้นทางลายน้ำ เส้นทางลายน้ำ นะครับนี่คือเส้นทางลายน้ำที่จมอยู่กับน้ำ เส้นทางจากความชื้นที่จมอยู่หน้าดินเนี่ย เส้นทางของเขาเนี่ย สังเกตนะ มันจะคนละเส้นทางกัน ลวดลายของหน้าดินเนี่ยมันจะบอกถึงที่มาที่ไป เส้นทาง ของเปลือกดินจะบอกว่าพระองค์ไหนจมอยู่กับน้ำพระองค์ไหนอยู่หน้าดิน นะ การตวัดโค้งของลายดินนะอีออนหรืออะตอมของลายดินมันจะบอกเราความหนาแน่นความเก่ามันจะบอกเรา นี่คือวิทยาศาสตร์ทั้งหมดอธิบายได้หมดเป็นวิทยาศาสตร์ นะครับอ่ะประมาณนี้ก่อนเพื่อให้ท่านเห็นภาพหลักการดูพระหลากหลายชนิด สวัสดีครับ